สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พบกับ Mae Sri Rita แล้วนะคะ วันนี้นะคะ Mae Sri Rita พาท่านผู้ชมมาที่ไหนคะโอ้โห เริ่มศักราชปี 2022ท่านผู้ชมคะวันนี้ Mae Sri Rita นะคะ มาเยี่ยมประชาชนค่ะ <laughs> มาเยี่ยมประชาชนนะคะผู้ชมมา flea market อันนี้เป็น flea market ใหม่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือเขามากันเยอะแล้วนะ เราเพิ่งจะมานะคะ เป็น flea market อยู่แถวถนน49นะผู้ชมคะ มากับ 26 มัน 126นะผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ทางเข้าโอ้โหที่จอดรถเยอะมาก ใหญ่กว่า Wagon Wheel อีกนะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าที่จอดรถมันเยอะขนาดไหน นี่คือที่จอดรถนะคะ นี่คือบริเวณอยู่ใต้สะพานนี่ผู้ชมคะ แล้วเวลาเข้ามาเนี่ยมันจะมีป้ายเขียนว่าอะไรนะ Market Flea Market มันจะมีป้ายบอก ตรงนี้เนี่ยมันจะเคยเป็นที่แข่งรถนะคะผู้ชมคะใช่ไหมคะ มันเหมือนที่ตรงที่แข่งรถนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาย้ายตลาดนะคะ จากฝั่งนู้นนะคะ จากถนน England Border Park นะคะ ก็มาแถวทางด้านนี้นะผู้ชมคะเอาละผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะแบบว่ามาเยี่ยมประชาชนค่ะ Mae Sri Rita มาเยี่ยมประชาชนนะคะมาเยี่ยมตลาดค่ะมาเยี่ยมตลาดของตัวเองไม่ใช่พูดเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปนะผู้ชม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ
คะตอนนี้เรามาถึงหน้าตลาดแล้วค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้าตลาดนะคะเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมาปอยเปตเลยค่ะผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศเริ่มเข้ามาในตลาดเลยผู้ชมคะเหมือนเราไปตลาดแถวเขมรนะคะ <laughs> นะคะโอ้โหแบบว่าเหมือนข้ามพรมแดนมาเลยผู้ชมนะโอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้โหมะพร้าวนะคะ มีขายมะพร้าวด้วยนะคะ ตลาดนี้ใหญ่มากนะผู้ชมคะนี่นะคะ มีมะพร้าวนะคะผู้ชมคะแล้วก็มีขายเสื้อผ้าอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี สบายดี โอ้โห นะคะ นี่นะคะก็มานะคะ ร้านคุณพี่นะคะ ร้านนี้เป็นร้านรู้จักกันนะคะผู้ชมคะมานะคะมานะคะ Mae Sri Rita วันนี้มาวันแรกตลาด
วันแรกกับวันสุดท้ายอยู่ในอีก
เหรอ โอ้มีข่าวร้ายผู้ชมคะ Mae Sri Rita มาที่นี่นะคะ เป็นวันแรก และเป็นวันสุดท้ายนะคะเนื่องจากว่าเขาจะย้ายตลาดแล้วนะกลับไปยืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา เสียดายจังเลย โอ้โห ที่นี่แบบว่าใหญ่มากเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะเขาบอกว่าถ้ามา Flemaket นะคะ มาร้าน ชื่อร้านคุณพี่เลยนะคะ พี่ซินดี้นะคะ บอกว่าร้านนี้นะคะ ใครต้องการยาสมุนไพรนะคะ จากเมืองไทยนะคะ เมืองไทยเมืองลาวนะคะ มาหาได้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะนี่คะมีอันนี้ใครต้องการยาเขียวนะคะนี่ยาเขียวนะคะ หาซื้อได้นะคะ แล้วก็อันนี้ยังมีนะคะ มีอะไรบ้างนี่ยาผงวิเศษนิยมนะคะ
ยาบ้าน
ยาเขียวนี่นะคะ ใช้ได้ดีนะคะไม่ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ แก้หัดนะคะ แก้หัดแก้ไข้นะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ กวาดคอให้เด็กๆทานนะคะ แล้วก็มีอะไรนะคะ มียาหม่องนะคะ มียาหม่อง มียาน้ำมันกวางลุงนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยแล้วนี่อะไรเนี่ย มียาหอมนะคะ มียาหม่องตาลิงหูลูกท้อนะผู้ชมคะ แล้วมาทางด้านนี้นะมีอะไร ก็มีสบู่ตานกแก้วนะคะ บรรดาสบู่ทั้งหลายแหละ ตรงนี้มีอะไร อันนี้ก็มียาสีฟันนะคะโอ้โหแบบว่าสุดยอด ยาสีฟันอันนี้นะคะโอ้โหแบบว่าเป็น original มากเลยนะคะ หาไม่ได้เลยนะคะยาสมุนไพรที่แบบว่าสีฟันแล้วแบบว่ารับรองว่าสะอาดขาวสดชื่นนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย วันนี้มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีหลายอย่างมาก อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็น
ยา
ยาดม
ยานวด
ยานวด นี่นะคะ ยานวดนะคะ ปวดเมื่อยปวดหลังปวดกล้ามเนื้อนะคะ สามารถที่จะ มาใช้ตัวนี้ได้นะคะ หาซื้อได้นะคะ10 เหรียญเท่านั้นเองนะผู้ชมคะ สุดยอดนะคะ เอาละผู้ชมคะก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองไปดูร้านอื่นๆด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กลับมาหาที่ร้านพี่ซินดี้นะคะ ร้านนี้สุดยอดมาก นอกจากมีของพวกนี้แล้วนะคะ ยังมีเสื้อผ้านะคะผู้ชม ยังมีเสื้อผ้านะคะ สวยๆ ให้ได้หาซื้อนะคะ มีพวกผ้าสรงผ้าปาเต๊ะนะคะ แล้วก็มีผ้าขาวม้าผ้าซิ่นนะคะ แล้วยังมีกระติบเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู ร้านอื่นๆนะคะ วันนี้เสียดายมากเลยนึกว่า โอ้โห มาวันแรก และเป็นวันสุดท้ายนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมคะ ท่านใดที่อยากมา Flemaket นะคะ ตอนนี้เขาจะหลังจากวันนี้นะคะก็จะย้ายกลับไปที่เดิมนะคะ กลับไปยืนที่เดิมนะผู้ชมคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้นะคะก็เป็นพวกโอ้โหของ เขาเรียกว่า เป็น lucky stone นะคะ
ลัคกี้สโตนนี่เป็นกบ
เป็นแบบ luck เป็น lucky stone เป็นกบนะคะ กบ กรบกรบกรบนะคะ
นี่เป็นงาน
อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยคริสตัลจะไปต่ออ๋อลืมบอกไปโทษทีเดินกันมาตั้งนานวันนี้มากับพี่สาวนะคะ
ต้นอะไร
พี่สาวพี่สาว
เป็นหมวกไหม
พี่สาวพี่สาวคนสวยนี่นะคะมากับพี่สาวนะคะวันนี้ Mae Sri Rita พาชมตลาดนะคะ Flemaket แหมเราก็แบบหลงดีใจนะ เสียดายจังเลยที่แบบว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดผักนะคะ ก็จะมีผักเยอะแยะนะคุณผู้ชมคะมากมาย เสียดายจังเลย เสียดายจังเลยอ่ะเสียดายที่แบบมันเป็นวันสุดท้ายอ่ะ แต่ก็ยังดีใจนะคะที่มีโอกาสได้มา
นี่เราก็ไม่รู้นะเนี่ยวันจะเป็นวันสุดท้ายอ่ะ
โอ้โห โอ้โห เสียดายมากเลย แต่ก็ดีใจนะคะ ที่ได้มาวันนี้วันสุดท้ายนะคะ ไม่งั้นนะถ้าเกิดว่าเขาปิดไปแล้วเนี่ยเรามาเกอร์เลยนะเนี่ย มากันเกอร์เลย โห โชคดีอะโชคดีมากๆเลยนะคะวันนี้ได้มาดูได้มาเจอเลยนะคะ โอ้โห กว้างมากเลยนะผู้ชมค่ะ สุดยอดเลยไม่น่าเลยเสียดายจังเลย
โอ้โหแต่ลูกสาว
ผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเสียดายมากนะคะที่ว่าไปสุดท้ายอ๋อเดี๋ยวนะคะ
แต่ไม่เป็นไร
มีอันนึงนะคะ หลังจากวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ Mae Sri Rita อยู่ที่ร้านป้าลีนะผู้ชมคะร้านป้าลีคนสวยนะคะ
ตายภูมิใจในตัว
ค่ะ นี่นะคะ มาหาซื้อบักฮุงนะคะ
5 ปีแล้ว
มีบักฮุง มีมะขามนะคะ
มีแอลกอฮอ
โอ้
ล์ มี
นี่เรื่องเลยนะคะเรื่องเลย
เฟืองแอลกอฮอล์
5 บาท
ฟะนะฮะ
ฮะเรื่องเลยนะ
5 บาท
ไอ้บอระเพ็ดปะคะ
บอเพชร
เอาบอลเพชร
บอระเพ็ดเรียก
แล้วตัวนี้เท่าไหร่
10 เหรียญ
10 นี่
10 เหรียญนี่นะ
มาเอาอยู่ดีเด้อ
มีข้าวคั่วบักพริก
เออ ข้าวคั่วน้ำพริกนะ แล้วก็นี่
นี่ใครจะมาเอานี่มาเอาของป้าเนี่ยมัดใหญ่มาก
มะกำเนี่ย มัดใหญ่มากอันนี้นะคะ กินบอระเพ็ดนะคะบำรุงหัวใจนะคะบำรุงหัวใจโรคมะเร็งนะคะดีมากๆดีมากๆเลยนะคะ
นี่อันนี้บักพริกข้าวคั่ว กับละ5 เหรียญ
เอาไป ไปปรุงหรือว่าไปทำเป็นยาไปดองได้นะคะไม่มีปัญหานะคะ
นี่มะเฟือง
มะเฟืองนะคะเขาเรียกว่าstar fruit นะคะ star fruit นะคะ แล้วก็ผักอีกเยอะแยะมากมายนะคะ มานะคะที่ร้าน เอาละค่ะ เราก็จะเดินต่อไปนะผู้ชมคะ อันนี้เราก็เดินต่อไป วันนี้มากับ Mae Sri Rita นะคะ <laughs> Mae Sri Rita พามาชมตลาด นะคะ อันนี้ก็เสียดายจังเลยเสียดายจังเลยเสียดายมาก ตลาดเขากว้างใหญ่มากเลย
ด้วยนะชำรวยของ
ก็มีของชำร่วยมีอะไรเยอะๆมากมายเลยนะคะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะ ในอเมริกานะคะฟลอริดานะคะ เป็นรัฐที่ สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ผลไม้มีกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ามีเออเยอะแยะมากมายนะผู้ชมคะนี่ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ ตรงนี้ โอ้โห อยากมาดูรถแข่งจังเลยอ่ะพี่ มันมี ไหน ไหนดูซิมีอะไร อุ้ยโอ้โห เสื้อโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยอยากได้จังเลยอ่ะ โอ้ย
สวยไหม
สวย สวยมากเลย
ใครเกิดปีเสือเนี่ย
หนู หนูก็ไปเสือท่านผู้ชมคะเมื่อกี้เราก็เดินมาดูเราก็ลองคงยังอยู่ในตลาดท่านผู้ชมคะ ที่นี่นะคะโอ้บอกจริงๆแล้วมาเสียดายจริงๆเลย เสียดายมากเลย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ชอบมากเลยนะคะ ตลาดที่นี่กว้างใหญ่มากเลย นี่นะคะ โอ้มีน้ำองน้ำอ้อยนะคะ อยากไปดูเมื่อไหร่ที่จะมีแข่งรถกันไม่รู้นะ มีอยากมาดูแข่งรถจังเลยค่ะ นี่นะ
ตอนเนี้ยเขาไม่ได้ทำมั้ง
อ๋อ เห็นไหมคะกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยผู้ชมคะ อันนี้มาร้านนี้ โอ้โห วันนี้สีได้อะไรมาคะวันนี้โชคดีมากเลยนะคะ ได้ นี่นะคะ โอ้โห ปีเสียนะคะ ปีเสียมงคลนะคะ ปีเสือปีขานะคะเฮงๆรวยๆนะคะสาธุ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 นะคะโชคดีมากโชคดีมาก นะคะแล้วยังคงเดินไปต่อนะคะ ก็ติดตาม Mae Sri Rita เดินกันไปต่อนะคะ
เสียงส้มตำ
อุ้ยท่านผู้ชมค่ะมาเจอต้นต้นหนึ่งค่ะ นี่คือมันคือเขาเรียกว่าต้นเลยนะคะ
เฮวีบอก
ฮะ มันคือต้นอะไรใครบอกด้วยมันคือต้นมะอึกใช่ไหม ต้นนี้ไม่เคยเห็นค่ะ อันนี้แบบว่าครั้งแรกเลยนะคะ น่าสนใจมากนะเขาออกลูกด้วยนะคะ เห็นว่า คือต้นบักอึกค่ะ ต้นบักอึก ต้นบักอึกมันคือต้น บักอึกมันคือต้นอะไรคะ โอ้โห แบบว่าครั้งแรกนะคะ ไม่เคยเห็นค่ะต้นนี้อุ้ยอุ้ยมันมีหนามตายแล้ว มือมีหนามด้วยนะ แต่เป็นดีๆเนี่ยมันมีหนามด้วยนะ มันมีหนาม ผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาเจอฝรั่งนะคะ เราเรียกว่าบักซิดานะคะ โอ้โห บักซิดา เอ้ามันคือบักซิดาบอ
เออ
บักซิดา โอ้ดูสิบักซิดาเนี่ยข้างในเนี่ยเนื้อสวยมากเลยนะคะสีชมพูสีชมพูพิงค์มากเลยนะคะ
เออ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สวยกว่า ฝรั่งบ้านเราเลยนะคะ เป็นเนื้อสีชมพูสวยนะคะ อันนี้สัปดาห์หน้าเราไปเจอกันที่ Flemaket ฝั่งนู้นนะคะ ร้านพี่อะไรนะคะ ร้านคุณลุงอะไรคะ ลุงโอลินนะคะ ไปเจอกันที่ร้านโอลินนะคะ มาเจอบักสีดานะคะ ที่ร้านลุงโอลินนะคะ
เออก็มีร้านเดียวนี่แหละมีไอ้สีเนี่ย
มีสีนี้มีร้านเดียวเท่านั้นนะคะ มาหาที่ลุงโอลินได้นะคะ แล้วก็ยังมี น้อยนานะคะ <laughs> มีน้อยนามีพุทรา อันนี้ ละมุดนี่ละมุดเหรอคะ อะไรคะ ฮะ
ไข่แดงไข่แดงที่เราต้มสุก
ผู้ชมค่ะ อันนี้มันคือ อะไรนะลูกไข่ ลูกไข่
ลูกไข่
ลูกไข่นะคะโอเค นะคะ ก็อยากมาลองดูนะคะผู้ชม แล้วก็มีละมุด อันนี้ละมุดนะคะโอ้ยละมุดละมุด โห แล้วก็มีน้อยหนานะคะ น้อยหนาเก็บมาจากต้นเลย สดๆนะคะ อย่าลืมนะคะ มาที่ร้านลุง เลยนะ ลุง นะคะ มีที่เดียวนะคะ บักสีดานี่นะคะอ้าวพี่สาวเราไปไหนละ บักเขียบ
น้อยนามันไม่ใช่หมักเขียบ
บักเขียบบักเขียบ น้อยนาอ๋อนี่เขาเรียกหมักภาษาลาวเรียกบักเขียบเหรอคะ
เออมาเสียบ
บักเขียบ นี่นอกจากมาตลาดแล้วมาเรียนรู้ภาษานะคะผู้ชมคะ
ไม่นา
ขอบคุณมากค่ะ เราก็ยังคงเดินต่อไปนะผู้ชม โหวันนี้นะคะ มาเจอชะอมสวยมากเลย
ไม่ใช่จะอม
อ้าว
ฉี่ลาว
อ้าวผักชีลาวแมว ไม่ใช่ นึกว่าชะอม นึกว่าบักชะอม อ๋อโอเคอุ้ยสวยมากนะคะ สวยมากมาเป็นรากเลยนะคะ มาเป็นรากสวยมากเลยนะคะ ค่ะ เดินมาจะดูพี่เราหายไปไหนแล้วเนี่ย เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เดิน หลงกันตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอะไร เดี๋ยวต้องไปดูซิว่ามีอะไร ตรงนี้ก็มีผลไม้นะผู้ชมคะบอกเลยว่า ผลไม้ที่นี่ไม่อด นู่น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 เห็นอะไรคะเห็นอะไร อันนี้มีฝักบัวนะคะ อันนี้
ตะวันดารา
What is it มันคืออะไรคะ
วัน
ផ្លែហ្នឹងเราមិនពូ
ฮะ Is it durian?
No, it's not durian.
ตะวันดารา
It's some kind of thing that we use for the
วันอีก
Oh. What's the name of this?
មិនទៅទិញ5ដុល្លារតា And then
ตะวันดารา
បើ
What's the name?
ตะวัน
I know what is the name? What is the name?
You Vietnamese?
No. How? ผู้ชมคะ อันนี้มันต้นอะไรกับลูกเราไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าคล้ายๆเหมือน passion fruit นะคะ แล้วก็เขาเวลาทำข้าวเหนียวนะคะ เขาก็จะไปใส่ใน อ๋อ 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 natural color
Yeah.
อ่า I see, I see, I see. โอเคนะคะ นอกจากมาตลาดแล้วนะ ไม่ได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ Next week you're gonna go back to the other flea market, right? What's your name? So I gotta because I'm doing on YouTube, so can come to your store, your shop. Okay, anyway, so ถ้าเกิดใครต้องการที่จะมาได้ตัวนี้นะคะ ก็มาที่ร้านนี้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะผู้ชมคะ ร้านนี้เป็นร้านเป็นของคนเวียดนามนะคะผู้ชมคะโอ้โหของผลไม้มากมายเลยนะคุณผู้ชม เอาล่ะเราก็เดินต่อไปรู้สึกว่าสนุกสนานนะคะ มากับ Mae Sri Rita นะคะมาตลาดวันนี้นะคะผู้ชม โอ้ย ต้นโอ้โหมีแคนะคะ ต้นดอกแคนะคะ มีโอ้โหใบมิ้นท์นะผู้ชมคะ เยอะแยะเลยนะผู้ชมคะแล้วมีอะไรอีกเนี่ยโอ้โห นี่นะคะ มีต้น เอาลูกมะลุมนะคะ ผักชี โอ้ยตายแล้วตกใจโอ้ยดีใจ <laughs> สบายดีค่ะสบายดีค่ะวันนี้แบบว่านึกว่าแบบ มาเปิดตลาดที่ไหนได้มาวันสุดท้าย เสียดายสบายดีค่ะค่ะมากับ Mae Sri Rita นะคะสนุกสนานนะคะผู้ชมคะก็มาทักทายที่ตลาดนะผู้ชมคะ เดี๋ยว Mae Sri Rita ก็จะพาเดินชมกันต่อนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะผู้ชมอันนี้กำลังขูดนะคะชื่อคุณป้าอะไรคะ คุณป้าอะไรคะ เกียนะคะเกียนะคะอันนี้ก็จะมาขูดให้นะคะเวลาทำ น้ำอ้อยนะคะก็จะได้มีไม่ เรียกว่า ไม่มี เปลือกล้างสะอาดนะคะร้านนี้นะคะ มาเลยค่ะผู้ชมคะคุณลุงนะคะวันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวไปเจอกันตลาดนู้น อันนี้คางคกนะคะ
ใส่แล้ว
อ๋ออันนี้ทานดีนะคะมีวิตามินซีนะคะ
เออแล้วก็
วิตามินซี
flavor มันหอม
flavor แล้วมันทำให้หอมนะคะไม่น่าล่ะร้านนี้นะคะขายดิบขายดีนะคะ
อ่า
มีสูตรพิเศษนะคะของคุณลุงนะคะ
โอเค
โอ้โหสุดยอดมากนะคะตอนนี้ก็ Mae Sri Rita ก็มาช่วยอุดหนุนคุณลุงนะคะมานะคะ
บนหินในเมืองไทย
ไม่ต้องกลับบ้านนะคะโอ้โหนี่นะคะ
ไปแล้ว แถวสะพานควาย <laughs>
แถวสะพานควาย
ไปนอนอยู่แถวนั้นมันสบาย
เห็นไหมคะโอ้โหนี่นะคะ
เรามี overnight
ช่วง overnight
booking เนี่ยอยู่ที่เมืองไทย
ใช่ไหมคะโอ้โหเห็นไหมคะวิธีการ
อ่าฮะ
ใส่เข้าไปนะคะ โอ้โห
เออ
แล้วก็จะออกมานะคุณผู้ชมคะ
อ่าฮะ
กระปุก อ๋อมีเป็นแกลลอนด้วยนะคะ
เออ
แกลลอนเท่าไหร่คะคุณลุง
แกลลอนนั่น20
20
20แค่นั้น
โอ้โหเอาไปแบบว่าดื่มให้จุใจเลยนะคะ
เออ
อยู่แบบว่าวิตามินซีเต็มท่วมตัวนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะมีทั้งแบบไม่ใส่น้ำแข็งก็แบบใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งเท่าไหร่คะ
อ่าฮะราคาเหมือนเดิมเหมือนกัน
ราคาเหมือนเดิมนะคะราคา
5 เหรียญ5 เหรียญ
5 เหรียญนะคะหรือว่าติดตามเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ www.canmachine.com ไม่ใช่นี่มันอันนี้มัน
มาให้คือพวก
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เขาขายเครื่อง ใครอยากได้ออเดอร์นะคะก็ อย่าลืมนะคะผู้ชมคะ มา Flemaket นะคะอย่าลืมแวะมาร้านคุณลุง อย่าลืม แวะมาร้านน้ำอ้อยคุณลุงหยองนะคะนี่นะคะ Sunshine Sugar
น้องอยู่ปีไหนเด้อนี่
Juice นะคะ โอ้โหสุดยอดนะคะ
<laughs> มาปีไหน
นี่ค่ะคุณ ลุงหล่อๆคนนี้นะคะรับรองค่ะ และคุณยายสวยนะคะอยู่ข้างหลังนะคะ สุดยอดนะคะร้านนี้นะคะ ร้านน้ำอ้อยนะคะ โอ้โหรับประกันความ fresh แล้วก็สดสะอาดนะคะต้องร้าน Sunshine Sugar Juice นะคะผู้ชม
誰かのために生きてみたい
ขิงนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ
ใส่ขิงก็หอม
ใส่ขิงเข้าไปด้วยใส่มะนาวเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่อะไรนะคะ
คังคด
คังคดนะคะผู้ชมคะลงไปในน้ำอ้อยนิดนึงนะคะ ช่วยแก้หวัดช่วยทำให้สวยนะคุณผู้ชมคะโอเคลาแล้วนะคะคุณลุงสวัสดีค่ะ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  อุ้ย มาเจอ อุ้ย อุ้ย <laughs> นี่ มาเจอ ร้านนี้
อุ้ยนี่ดูสิ
โอ้โห สวัสดีค่ะพี่ชัยสวัสดีค่ะโอ้โหสวัสดีค่ะโอ้โห มาเจอร้านพี่ชัยใจดีนะคะ มีไก่ทอดมีกุ้งทอดนะคะโอ้มี
หมด
หมดทุกอย่าง
มีตามส้มมีอะไรมีหมด
มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดร้านนี้นะคะคุณพี่คนสวยเขาตำเองเลยนะคะรับรองรับประกันความแซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนะคะตอนแรก
มาเพียตรงนี้
เสียดาย เพิ่งมาวันนี้วันแรกมันรู้ว่าวันมาสุดท้ายโอ้โห วันแรกวันสุดท้าย <laughs> นะฮะโอ้โหนี่นะคะเส้นหมี่นะคะบอกเลยว่าหมี่เนี่ยอร่อยมาก Mae Sri Rita ทานแล้วสุดยอด แล้วส้มตำที่นี่แซ่บแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ นะคะ มากับ Mae Sri Rita นะคะสนุกสนานนะคะผู้ชมคะก็มาทักทายที่ตลาดนะผู้ชมคะ เดี๋ยว Mae Sri Rita ก็จะพาเดินชมกันต่อนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะผู้ชม ท่านผู้ชมคะตอนนี้ Mae Sri Rita มาเจอผักชนิดนึงนะคะเป็นผักที่ Mae Sri Rita ต้องมาซื้อไปรับประทานนะคะนั่นก็คือ ใบบัวบกอกหักค่ะ ใบบัวบกอกหักรักคุดนะคะมานะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะมาซื้อไป คั้นน้ำใบบัวบกนะคะจะได้เรียกว่าช่วยบำรุงหัวใจสำหรับ อกหักนะคะอันนี้คุณเล่นไม่ใช่นะคะก็มาช่วยบำรุงนะคะฟกช้ำดำเขียวนะคะก็ใบบัวบกนะคะโอ้สุดยอดเลยนะคะใบบัวบกที่มันขึ้นตามหญ้านี่ไปกินนะคะอันนี้มันเป็นคนละชนิดกันนะคะอันนี้เป็นชนิดสำหรับที่ทานได้นะผู้ชม โหตรงนี้นะคะ ผักเยอะมากนะคะผักบุ้งนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นผักบุ้งอันนี้เป็นผักบุ้งไทยนะผู้ชมคะนี่เป็นผักบุ้งจีนนะคะผักบุ้งไทยนะคะเต็มเลยนะคะผู้ชมแล้วก็มีอะไรเนี่ยโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น เซลลี่นะคะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะกระชายใช่ไหมกระชายหอมเราที่เรามาเจออันนี้ผักส้มนะผู้ชมคะ
มันบ่คือกัน
อันนั้นใบอะไรคะ
ผักสเม็ก
ฮะ
สเม็ก
ผักสเม็กคือใบอะไรคะ
มันเป็นเปรี้ยวๆกินกับ
เหรอ
ไปพัน
ไปพันกินกับลาบ
แล้วอันนั้นเป็นใบอะไรคะ อะไรอันนู้นเหรอ ขี้เหล็กเอาไว้ที่ใบขี้เหล็กค่ะ
ขี้เหล็กสด
ขี้เหล็กสดนะคะ ทีนี้มาได้เจอผักสมุนไพรหลายอย่างที่ไม่รู้จักนะคะ อันนี้มีใบย่านางนะคะ ผู้ชมคะอันนี้มาเจอนะคะ นี่คือต้นหัวสาคูนะคะ ที่ก็ทำเม็ดสาคูใช่ไหมคะ ที่ก็ทำเม็ดสาคูใช่ไหมคะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะคะ อ๋อ อันนี้มัน
นึ่งกินก็ได้
นึ่งกินก็ได้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นหัวมัน เป็นมัน เป็นเผือก อืม
นี่กระหล่ำแบบนี้อร่อยเนี่ย
ค่ะ
กระหล่ำปี
อันนี้อะไรนะต้น
ผักสโนพี
ฮะ
สโนพี
อ๋อ ยอดสโนพี อ๋อ ยอดสโนพี
เอาไปผัด
ไปค่ะ ไปกันต่อขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะ มา Flemaket กับ Mae Sri Rita นะคะผู้ชมคะสนุกสนานไหมคะ ก็อย่าลืมนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ก็ไปเจอกันที่ Flemaket ที่เดิมนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะผู้ชมคะ วันนี้ก็คิดว่าเป็นวัน นึกว่าไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะผู้ชมคะ ก็สำหรับวันนี้ Mae Sri Rita คงต้องขอตัวลาไปก่อนผู้ชมคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ มาดูกันว่า Mae Sri Rita จะพาทุกชมนะคะ ไปที่ไหนนะคะ วันนี้สนุกสนานมากนะคะ การ Flemaket ในเช้าวันนี้นะคะ กับ Mae Sri Rita นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ Mae Sri Rita เพื่อเป็นกำลังใจในการติดตาม Mae Sri Rita ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมีช่อง TikTok นะคะ อีกอันนึงนะคะ ที่สามารถเข้าไป follow Mae Sri Rita ได้นะคะ ชมความสนุกสนานของ Mae Sri Rita นะคะ สาระบ้างมีสาระบ้างนะคะสำหรับวันนี้ Mae Sri Rita ขอต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ